ค่ะและในตอนนี้นะคะก็ต้องขอยินดีต้อนรับนะคะตัวแทนจากทั้งสองสโมสรนะคะนำโดยสโมสรฮอกไกโดคอนซาโดเรซัปโปโรค่ะโค้ชมาซารุโอคิตะ และนักเตะหมายเลข 49 สุภโชคสารชาติค่ะและในส่วนของเมืองทองนะคะต้องขอยินดีต้อนรับเฮดโค้ชอุทัยบุญเหมาะค่ะและผู้เล่นหมายเลข 18 วีระเทพป้อมพันธ์ค่ะ ค่ะขออนุญาตถามคำถามแรกนะคะกับโค้ชทั้งสองทีมค่ะมีการเตรียมตัวยังไงบ้างคะในการพบกันในครั้งนี้ค่ะขออนุญาตถามไปที่ทางสโมสรฮอกไกโดคอนซาโดเรซัปโปโรก่อนค่ะ
サワディーカップ。北海道コンサドーレ札幌としては、J リーグを代表して、今回アジアチャレンジということで、ムアントン、伝統あるムアントンと試合できるっていうことを非常に楽しみにしてます。で、J リーグ、我々のチームとしては、今年の活動は終了はしたんですけど、来年に向けても非常に強化試合としても非常に重要な1試合だと思ってますので、この気温の変化の激しい、我々にとっては厳しい環境の、試合会場、アウェーではありますけど、北海道コンサドーレ札幌らしい攻撃的なサッカーを、タイの人たち、特にタイの子どもたちに見せてですね、チェックみたいにいつか J リーグで、プレーしたいと思ってもらえるような子どもにいいプレーが見せれるように頑張っていきたいと思ってます。
ก็ในนามของเราเป็นตัวแทนสโมสรฮอกไกโดคอนซาโดเล่ซัปโปโรนะครับจากเจลีก ซึ่งเรามาในนามของเจลีกที่ถูกการได้รับการคัดเลือกมาในการมาเล่นแมตช์อาเซียชาเลนจ์ในครั้งนี้นะครับเราก็มันถือว่ามันเป็นแมตช์ที่เราค่อนข้างจะเฝ้ารอเหมือนกัน ซึ่งในส่วนของเราเนี่ยมันอาจจะจบฤดูกาลไปแล้ว แต่เพียงแต่ว่าเราก็ยังถือว่าแมตช์เนี้ยค่อนข้างสำคัญในการเตรียมตัวไปสู่ปีหน้า ซึ่งตอนนี้เราก็มีทั้งเช็คอยู่ในทีม แล้วก็เราก็หวังว่าแมตช์เนี้ยมันจะเป็นเหมือนกับแมตช์ที่ให้แรงบันดาลใจให้กับเด็กๆในไทยที่วันหนึ่งที่ใครสักคนหนึ่งอยากจะไปเล่นเจลีกให้ได้
ขออนุญาตถามต่อไปทางโค้ชของสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดค่ะ
สวัสดีครับ นะครับก่อนอื่นก็ยินดีต้อนรับนะครับทีม คอนซาโดเลซัปโปโรครับ ก็ถือว่าเป็นเกียรติสำหรับสโมสรเมืองทองครับที่ได้มีโอกาสนะครับได้ร่วมแข่งขันในรายการที่พิเศษนะครับก็ถือว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างที่สำคัญ ซึ่งของเราก็อยู่ในช่วงของการ การแข่งขันของลีกอยู่แล้ว ซึ่งการเตรียมทีมเราก็มีความพร้อมตลอดนะครับ เพราะในผลงานที่ผ่านมาเราในเกมที่ล่าสุดเราก็ชนะมา ซึ่งเกมเนี้ยก็จะเป็นอีกเกมนึงที่มีความท้าทายกับเรานะครับ แล้วก็จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับทีมของเราด้วย เพื่อที่จะสร้างโอกาสในการไปสู่การเล่นในทีมระดับ เจลีกอีกในอนาคตได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เราเชื่อว่าความมุ่งมั่นของนักฟุตบอลของเราน่าจะ 100% ครับ
ค่ะคำถามต่อไปเป็นคำถามของนักเตะค่ะของทั้งสองทีมนะคะ มีความคาดหวังยังไงกับการแข่งขันในครั้งนี้ค่ะ และความพร้อมของทั้งสองทีมเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ก็พรุ่งนี้พวกเราก็เต็มที่อยู่แล้วครับ เพราะว่า เราก็เพิ่งจบฤดูกาลมา แต่ว่าเราก็ได้มาแข่งที่เมืองทองอีกเป็นแมตช์สุดท้าย ทุกคนก็เต็มที่อยู่แล้วครับ พรุ่งนี้อาจจะมาไม่ full team ทั้งหมด แต่ว่าคนที่มาก็เป็นนักเตะที่มีคุณภาพ แล้วก็ทุกคนก็พร้อมลงสนาม แล้วก็เล่นเต็มที่เพื่อตอบแทนแฟนบอลที่จะเข้ามาดูในสนามพรุ่งนี้นะครับ
ครับก็ส่วนของเมืองทองนะครับก็พวกเราก็มันเป็นอีกแมตช์ที่พิเศษครับพวกเราก็จะเก็บประสบการณ์ที่จะเจอกับซัปโปโรนะครับก็เป็นประสบการณ์ของผมแล้วก็เพื่อนร่วมทีมด้วยครับแล้วก็ ส่วนในวันพรุ่งนี้ครับพวกเราก็จะเต็มที่แล้วก็ตอบแทนแฟนบอลที่เข้ามาดูครับและจะเป็นเกมที่สนุกแล้วก็เป็น แมตช์ในความทรงจำของแฟนบอลทุกคนครับ
ครับถามสุประโชคครับอยากให้ ในฐานะที่ตัวเองก็ไปค้าแข้งนะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จมาคนหนึ่งนะครับอยากให้ ฝากถึงรุ่นน้องต่อๆไปหน่อยครับว่าพรุ่งนี้อาจจะเป็นเวทีในการเปิดกว้างสำหรับนักเตะไทยหลายๆคนก็ได้ครับ
ก็พรุ่งนี้จริงๆก็เป็นเกมที่มันก็ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆนะสำหรับทีมจากญี่ปุ่นที่จะมาเตะกับเมืองไทย ผมว่าเกมพรุ่งนี้น่าจะได้ประโยชน์กับนักเตะเมืองทองหลายๆคนนะครับที่เป็นคนไทยทั้งเด็กๆ แล้วก็ นักฟุตบอลของ ทีมชาติไทยเองด้วยนะครับ ก็คนไทยเองด้วย แล้วก็คิดว่าน่าจะได้เหมือนกับ เขาเรียกอะไรวัดมาตรฐานของทั้งทีมญี่ปุ่น แล้วก็ทีมไทยในการเจอกันวันพรุ่งนี้น่าจะได้ประโยชน์เยอะมากๆครับ
ขออนุญาตถามนะคะไปยังทางนักเตะของสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดค่ะพรุ่งนี้เป็นการเล่นในบ้านเราคิดว่ามีความได้เปรียบยังไงบ้างคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ
ムントームユナイテッドのウィーラテープ選手への質問です。今回はホームゲームになりますが、ご感想をお聞かせくださいませ。
ก็เป็นเกมในบ้านนะครับก็แน่นอนอยู่แล้วครับว่าทางเมืองทองก็อาจจะได้เปรียบในเรื่องของความเคยชินความคุ้นเคยของสนามครับแล้วก็ด้วยสภาพอากาศด้วยครับทางญี่ปุ่นตอนนี้ก็อาจจะ มีอากาศที่ค่อนข้างเย็นครับส่วนประเทศไทยก็อาจจะร้อนหน่อยครับมันก็ทำให้หลายๆอย่างสภาพอากาศไม่ว่าสภาพสนามแล้วก็ความคุ้นชินของเรานักเตะเมืองทองก็อาจจะได้เปรียบในส่วนตรงนี้ครับ
ค่ะสอบถามนะคะนักเตะทั้งสองท่านค่ะ จากโทรทัศน์ญี่ปุ่น TBS นะคะ การแข่งขันวันพรุ่งนี้จะมีการถ่ายทอดไปทั้งทางโทรทัศน์นะคะที่ประเทศญี่ปุ่นที่ประเทศไทยด้วย แล้วก็ถ่ายทอดในช่องทางต่างๆด้วย เพราะฉะนั้นก็จะมีผู้จับตามองเป็นจำนวนมากนะคะ อยากจะสอบถามค่ะนักเตะทั้งสองท่านว่ามีความรู้สึกอย่างไรสำหรับการแข่งขันวันพรุ่งนี้บ้าง แล้วก็เรื่องของเมื่อสักครู่นี้นะคะ ทางเมืองทองยูไนเต็ดได้แจ้งว่าน่าจะได้เปรียบในด้านของสนามและก็ความคุ้นชิน แต่ว่าในเรื่องของการเอาชนะหรือว่าการ ได้รับชัยชนะมาเนี่ยมีความรู้สึกอยากจะชนะมากน้อยแค่ไหน หรือว่ามีความรู้สึกอย่างไรบ้างนะคะ
ก็เป็นเกมที่แฟนบอลน่าจะได้เห็นเกมที่มันมีคุณภาพในวันพรุ่งนี้ได้เห็นวิธีการเล่นของทั้งสองทีมที่มีเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้ว แล้วก็ค่อนข้างที่จะชัดเจน ผมว่าพรุ่งนี้น่าจะเป็นเกมที่สนุกอีกเกมหนึ่งครับ แล้วก็ เหมือนกับ ก็จริงๆ เมืองทองอาจจะได้เปรียบนิดหนึ่งเรื่องอากาศด้วย เพราะว่าก็จริงๆ เพื่อนๆก็มีบ่นนิดนึงว่าอากาศมันก็ค่อนข้างร้อนที่ประเทศไทย แต่ว่าคิดว่าพรุ่งนี้ทุกคนเต็มที่ครับ ไม่น่าจะส่งผลอะไรมากครับ ผมน่าจะเป็นเกมที่สนุกมากๆครับเกมหนึ่งพรุ่งนี้ครับ
はい、スパショーク選手の回答です。
ครับส่วนเมืองทองนะครับพวกเราก็ต้องการชนะอยู่แล้วครับเพราะว่าพรุ่งนี้ก็เป็นอีกแมตช์พิเศษแล้วก็อย่างที่เช็คบอกครับเพราะว่ามันไม่ได้มีบ่อยๆแมตช์อย่างเงี้ยครับพวกเราก็เต็มที่ครับต่อหน้าแฟนบอลในบ้านเราด้วยครับก็จะทำเต็มที่แล้วก็เราจะได้วัดว่าทีมของเราเนี่ยคุณภาพไปถึงไหนแล้วครับเราก็สามารถสู้กับทีมที่มาจากญี่ปุ่นได้หรือเปล่าครับ
ค่ะเมื่อสักครู่นี้เนี่ยก็ได้มีการกล่าวถึงการ เล่นต่อหน้าทั้งเด็กๆ แล้วก็แฟนบอลชาวไทยนะคะ แล้วก็โอกาสแบบนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีบ่อยๆ ก็เลยอยากจะทราบว่าโค้ชคิดว่านะคะการแข่งขันในครั้งนี้ หรือว่าโอกาสในครั้งนี้เนี่ยจะส่งผลอย่างไรกับวงการฟุตบอลไทย รวมถึงเด็กๆที่มาดูฟุตบอลในครั้งนี้ แล้วก็นักเตะในวงการฟุตบอลไทยค่ะ
นะครับแน่นอนนะครับในเกมนี้จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กและก็แฟนบอลชาวไทยนะครับในการที่จะเข้ามาชมในเกม ที่เมืองทองในเกมวันพรุ่งนี้นะครับซึ่งการเจอกับทีมในระดับของเจลีกซึ่งมันก็อย่างที่บอกว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยในการเจอครั้งนี้ผมว่ามันเป็นการ สร้างมาตรฐานของฟุตบอลไทยนะครับว่าเราจะสามารถก้าวไปตรงจุดในของระดับท็อป ของเอเชียได้หรือไม่ตรงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งในการวัดและก็จะเป็นการ หาแนวทางในการพัฒนาในอนาคตครับ
ครับอยากสอบถามวีระเทพครับว่าเดี๋ยวต้นปีหน้านะครับเราต้องไปเจออุ่นเครื่องกับทีมชาติญี่ปุ่นด้วยคิดว่าเราจะได้ประสบการณ์จากตรงนี้ไปต่อยอดในระดับนั้นยังไงบ้างครับ
ในส่วนตัวผมแล้วก็พรุ่งนี้นะแมตช์พรุ่งนี้ครับผมก็จะเก็บประสบการณ์แล้วก็จะคอยศึกษาการเล่นของทีมญี่ปุ่นครับแล้วก็จะนำประสบการณ์ตรงนี้ครับไปนำไปใช้กับ ต้นปีหน้าที่เราจะไปอุ่นเครื่องกับญี่ปุ่นครับแล้วก็จะพยายามหาจุดเด่นแล้วก็จุดด้อยอะไรครับไม่ว่าจะเป็นของเขาหรือของอะไรเพื่อเอาไปต่อสู้ในอุ่นเครื่องของปีหน้าครับ
ค่ะขออนุญาตถามไปยัง Head Coach ของฮอกไกโดคอนซาโดเล่ซัปโปโรค่ะ มีความมั่นใจไหมคะกับเกมในวันพรุ่งนี้ที่จะพบกับสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดค่ะ
さっきから出てる環境がどうだとか、チェックがベストメンバーは連れてこれなかったっては言ったんですけど、うちのチームには本当にいい選手がたくさんいるし、こういう暑さにも、対応できる力があると思ってますので、隣にいて言うのもあれですけど、絶対勝てるように頑張りたいと思ってます。
ค่ะก็จะคำตอบจากเฮดโค้ชโอกิตะนะคะก็ครั้งนี้เนี่ยเมื่อสักครู่นี้ก็ได้มีการกล่าวถึงหลายครั้งแล้วนะคะในเรื่องของสภาพอากาศแล้วก็รวมถึงครั้งนี้เนี่ยไม่สามารถที่จะพาสมาชิกที่เป็น best member มาได้นะคะแต่ว่าในทีมเนี่ยก็มีนักเตะที่มีความสามารถอยู่มากมายเพราะฉะนั้นเนี่ยคิดว่าสภาพอากาศเนี่ยก็ไม่เป็นผลนะคะแล้วก็อาจจะต้องขออภัยด้วยโค้ชนั่งอยู่ข้างๆนะคะจะพูดแบบนี้เนี่ยก็เกรงใจก็ไกลอยู่แต่ว่าพรุ่งนี้เนี่ยก็ มั่นใจว่าจะชนะนะคะได้แน่นอนค่ะ
ขออนุญาตถามไปยังนักเตะของทั้งสองทีมนะคะ อยากจะให้ฝากอะไรถึงแฟนบอลนะคะที่ติดตามการแข่งขันของแมตช์ในวันพรุ่งนี้ไม่ว่าจะเป็นจากทางบ้านเองหรือว่าเดินทางมาเชียร์ที่สนามเองค่ะ
ครับก็คิดว่าพรุ่งนี้ก็เป็นเกมที่น่าจะสนุกมากๆครับแฟนบอลก็น่าจะ ที่เข้ามาชมก็น่าจะได้ ชมความสนุกในวันพรุ่งนี้เพราะว่าทั้งสองทีมก็คงจัดเต็มใส่กันอยู่แล้วไม่มีกั๊กอยู่แล้วครับก็น่าจะ คุ้มค่าตั๋วครับก็อยากให้มาเชียร์กันเยอะๆครับ
ครับก็ฝากแฟนบอลเมืองทองครับแล้วก็แฟนบอลของซัปโปโรด้วยครับก็ฝากเข้ามาให้กำลังใจพวกเราเยอะๆครับหรือว่านอกเหนือจากแฟนบอลเมืองทองแล้วก็แฟนบอลซัปโปโรครับแฟนบอลชาวไทยทุกคนที่ชอบดูบอลหรือว่าอยากติดตามฟุตบอลของญี่ปุ่นแล้วก็ ของเมืองทองเนี่ยครับก็อยากให้เป็นกำลังใจให้พวกเราครับซึ่งเกมพวกนี้ผมมองว่ามันเป็นเกมอีกเกมหนึ่งที่พิเศษแน่นอนและส่วนของเมืองทองก็ใส่เต็มที่แน่นอนครับคิดว่าเป็นแมตช์ที่สำคัญแล้วก็จะเป็นบอลที่สนุกครับ